หนึ่งสอง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไลฟ์ให้ความรู้กับ แมนดารินคลินิกนะ ว่าทำไมฝังเข็มถึงสามารถลดน้ำหนักแล้วได้ผลดีอ่า
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมกอล์ฟครับ ภานุพงษ์ พวงบุตรครับ
ทำไมการฝังเข็มลดน้ำหนักเนี่ย มันทำแล้วถึงได้ผลดี น้ำหนักถึงได้ลงดีค่ะ
โอเคครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เทรนด์สุขภาพกำลังมาแรง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดน้ำหนักก็ดี
ค่ะ
หรือว่าการทำทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกดีดูดีขึ้น
อ่าใช่
โดยปกติการที่เราจะมาฝังเข็มลดน้ำหนักเนี่ยสิ่งหนึ่งต้องต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการฝังเข็มจะเป็นตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถควบคุมน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
โดยเข็มเนี่ยเวลาเราฝังเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นฮอร์โมนของร่างกายของเรานะครับผมซึ่งฮอร์โมนที่มันเกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักเนี่ยก็คือสองตัวก็คือเลปตินกับเกลิน
ค่ะ เล็กตินกับเกลิน
ใช่ครับผมเลปตินคืออ่าฮอร์โมนที่ควบคุมการอิ่ม
อืม อ๋อเหมือนทานแล้วต้องอิ่ม
แล้วก็เลปตินใช่ครับผมแล้วก็ความหิวก็คือเกลิน
อืม เกลิน
ซึ่งถ้าสมมติว่าฮอร์โมนเลปตินมันน้อยลงมันก็จะบอกว่าคนนั้นน่ะหิวมาก
ค่ะ อ่า
คือถ้าสมมุติว่าฮอร์โมนสองตัวเนี้ยมันไม่สมดุลหรือไม่
เข้าใจ
balance กันเนี่ยการหิวการอิ่มของคนไข้เนี่ยจะจะเป็นผลจะมีผลต่อการควบคุมน้ำหนักค่อนข้างมาก
ค่ะ เหมือนมันขัดแย้งกัน
ใช่
คือเพราะฉะนั้นสองตัวเนี้ยมีหน้าที่เหมือนเป็นฝาแฝดกันที่ต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็
ใช่ครับผมต้องควบคุม
ควบคุมกันเองด้วยถูกไหม
ใช่ครับผมเพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับเวลาเราควบคุมน้ำหนักเนี่ย
ค่ะ
เราจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าเราจะให้หุ่นเราเนี่ยไปในทิศทางไหน
อ่าค่ะ
ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเรากินข้าวกันตรงเวลาหรือเปล่า
โอ้ข้อนี้ทำยากนะสำหรับสมัยนี้
ใช่ครับผมเพราะว่าอวัยวะที่มันเกี่ยวข้องกับสองฮอร์โมนนี้ก็คือกระเพาะกับม้าม
กระเพาะกับม้ามค่ะ
ใช่ในช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นอ่าเวลาของกระเพาะอาหารถ้าหากเราไม่ทานข้าวเนี่ยร่างกายเราจะสั่งให้ฮอร์โมนสองตัวเนี้ยหลั่งมามากกว่าปกติ
ค่ะ ค่ะ
เลยทำให้เกิดการเสียสมดุลของร่างกาย
ค่ะ
เข็มก็จะมีส่วนช่วยในตรงส่วนนี้ทำให้กะร่างกายมันกลับมาสมดุลมากกว่าปกติครับ
แปลว่าการฝังเข็มของเราเนี่ยมันไปควบคุมการทำงานของสารเคมีในสมอง
ใช่ครับผม
ควบคุมการหลั่งฮอร์โมนเลคตินกับเกลิน
ใช่เกลิน
สองตัวนี้เป็นหลักด้วย
ใช่ครับผม
นอกเหนือจากนั้นก็คือการฝังเข็มที่เราต้องทำทั้งแขน
อา
หน้าท้อง แล้วก็ต้นขาเนี้ย ก็คือเป็นเรื่องของการเสริมด้วย
ใช่ครับเป็นการเสริมเพราะว่าตรงช่วงส่วนแขนขาหรือหน้าท้องเนี่ยมักจะมีอ่าส่วนที่เรียกว่าเซลลูไลท์
ค่ะ ไขมันสะสมนั่นเองนึงก็จะ
ใช่ มันก็จะมีผลต่อความมั่นใจในตัวเอง
ใช่
ครับผมเข็มเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นในเรื่องของการกระชับสัดส่วน
ค่ะ
คือเวลาเราฝังเข็มเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีการกระตุ้นหรือว่าการใช้ไฟฟ้าเพื่อเป็นการบีบคลายบีบคลายเหมือนเรากำลัง
อ่าใช่
cardio cardio อยู่นะครับ
โอ้ จริงๆนะ แล้วรู้สึกว่าพอออกมาจะรู้สึกเหมือนกระหายน้ำ
ใช่
รู้สึกเหมือนหิวน้ำนิดนึง
เหมือนเราบางทีเรารู้สึกว่าเหมือนคนไข้บางคนเขาบอกว่าเหมือนเรา
นะคะ
sit up มาในส่วนนี้
จริงๆก็คือเหมือนกับว่าเราได้ออกกำลังกาย
ใช่
แต่เราอยู่ในท่านอนฝังเข็มสบายๆ
ใช่ครับผมสบายๆไม่ต้องเหนื่อย
จริงๆแล้วมันสามารถตีออกมาได้ไหมว่ามันประมาณกี่แคลอรี่
โดยปกติแล้วเนี่ยอ่าเราต้องดูด้วยครับว่าเวลาเราจะตีเป็นแคลอรี่เนี่ยเราต้องดูว่าพลังงานที่เรารับเข้าไปเนี่ยมันเท่าไร เวลาเราฝังเข็มเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะ
อืม
boost energy ของคนไข้ภายในร่างกายให้สามารถที่จะอ่าดึงแคลอรี่มาใช้ได้ประมาณเท่าไหร่ด้วยโดยปกติแล้วเนี่ยการฝังเข็มเนี่ยมันจะประมาณสักร้อยแคล
อืม อ่า มันจะมีการเผาผลาญพลังงานอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
แล้วอุปกรณ์ต่างๆที่คุณหมอเสริมเข้าไปทั้ง อ่า เตาให้ความร้อนทั้งเครื่องกระตุ้นตั้งสองตัวสามตัวเลยก็ใส่ให้เต็มที่ตรงนี้นะคะ
อ่า รุ่นไฟฟ้า ใช่
มันก็ไปช่วยเร่งกระบวนการตรงนี้อีก
ใช่ไปเรื่องการกระบวนการเผาผลาญในร่างกายแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับอายุคนด้วยถ้ายิ่งถ้ายิ่งอายุเยอะแล้วเนี่ยอ่าอัตราการเผาผลาญในร่างกายมันค่อนข้างที่จะต่ำแต่ถ้าเป็นแบบวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวหรือวัยกลางคนเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะกระตุ้นได้มากกว่าปกติ
อ่า ตรงนี้ก็สำคัญ อื ม ค่ะ อ่ะ แล้วยังมีปัจจัยอื่นอีกนะคะคุณหมอเช่น
อะฮะ
ระบบย่อยอาหาร
ใช่
ระบบ อ่า กระเพาะ อ่า เขาเรียกอะไร ขับถ่าย
อาการขับถ่ายด้วย
เอ่อขับถ่าย ย่อยอาหาร แล้วก็เรื่องของการทานอาหารที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ลดได้เร็วหรือลดได้ช้า
ใช่ ใช่
ซึ่งคนไข้ของเราทุกคนเวลามาเจอปัญหาเต็มๆทุกเค่ส
ใช
เพราะไม่ได้มาแล้วแบบ โอ้โห พอเราฝังเข็มไปปุ๊บ โอ้โห ตอบสนองได้ดีทันทีทันใด
อา
ส่วนใหญ่ก็ต้องมาแก้
ใช่ครับผม
แก้เรื่องของ อ่ะ อย่างที่หมอบอก ทานอาหารตรงเวลาไหม
อา
อ่ะกินยังไง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามที่เราแนะนำหรือเปล่าตรงนี้มีผลหมดเลย
เหมือน เหมือนการทำงานกลุ่มมากกว่าผมมองแบบนั้น
เอาเป็นทีมเออ
ใช่เพราะว่าถ้าทำงานกลุ่มแล้วเนี่ยเราไม่ได้ความร่วมมือกับอีกฝ่ายหนึ่งการที่จะประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าปกติ
อืม ใช่เหมือน
ยังไงก็คืออาจจะต้องแบบอ่าแพทย์ครึ่งคนไข้ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อันนี้เห็นด้วย เหมือนให้
ครับ
assignment ไปทำการบ้าน ทำหรือเปล่า
ใช่ใช่
กลับมาส่งไหม
ใช่ผม
คือมีคนไข้ถามว่า ก็ออกกำลังกายแล้วแล้วทำไมยังไม่ลงอีก
อา
ทั้งๆที่เมื่อก่อนน่ะ ก็ออกแบบนี้ กินแบบนี้ มันก็ลงดีอันนี้ก็คืออยากจะทราบว่ามันเกิดจากอะไร
อะฮะ อะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยปัญหาของคนไข้